ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบทาโมะกันนะครับว่า ทาโมะกบ มันฟาร์มได้จริงไหมนะครับ กับข้อสงสัยผมเคยเห็น จากในกลุ่ม Onmyoji นะครับ กลุ่ม Facebook นะครับที่เขามาถามกัน เอ้ยพี่ครับทาโมะ ทาโมะไอ้กบเนี่ย เคยเห็นมีคนฟาร์มไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คือสุ่มได้มาเมื่อคืนพอดีเลยนะครับอ่ะปั้นเลยนะฮะ ปั้นแล้วก็มาลองฟาร์มดูว่ามันได้ไหม คือที่ผมไม่อัพ skill เนี่ย เพราะว่า damage มันต่างกันไม่มากนะ damage ต้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ พออัพ skill เต็มหนึ่งร้อยยี่สิบเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ ส่วน skill แรกก็เป็นตีธรรมดาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ skill แรกอาจจะคุ้มกว่าก็ได้นะ เอาจริงๆ อ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ damage อะไรสักอย่างหนึ่งตามเลเวล นะครับ damage all enemy อ่า deal damage to all enemy อ่ะ โอเค อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร น่าเป็น damage หมู อ่ะ ค่อย ค่อยว่ากันนะครับ ผมก็เลยไม่อัพ นะฮะ มิตามะก็ประมาณนี้ พูดเงานะครับ มันก็ต้องเป็นพูดเงาแหละ เพราะว่าเป็นสายโจมตีครั้งเดียว นะครับ มา เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่แกเก่งมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะลองเอาไป test ใน อ่า ไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
氷雪が溶けてしまうその時まで
อ่าในด่าน
巫女たちの歌声が聞こえるか？
そばにいるから。
ตีเขตอาคม เอาเป็นอันนี้แล้วกัน พ่องูโยน อ่า น่าจะสนุกนะครับ ไปดูการฟาร์มมันก่อนว่ารอดไหม ด่าน ยี่สิบแปด นะครับ ถามว่าฟาร์มได้มันฟาร์มได้แต่ว่ามัน มันไม่จบในทีเดียวไง เออ นั่นคือประเด็น หมับเข้าไป
時は来た。
ดูได้ให้เต็มตานะครับทุกคน เออ ใจเย็นลูก อือหือ เป็นไง อือหือ เป็นไงล่ะการฟาร์ม สุดยอดไหม สุดยอดไหม อืม อือหือ อย่างมัน <laughs> มันไม่มี skill สองนะ ถ้ามีนี้อาจจะได้ก็ได้นะ เออ หมื่นสอง
呪符タイム。
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกบ กบฟาร์ม <laughs> อย่างชอบเลย มาต่อครับ มาต่อด่านไหนดี ด่านไหนดี อ่า เอา เอาด่านที่มันแบบดูรู้สึกยากๆหน่อย น้อง อ่ะ น้องสาวพีดีแล้วกัน
私と共に戦ってくれ、ガク。
กับน้องหมา โอ้ จะโดนหมาคาบตายไหมเนี่ย โอ้ย โอเค อืม สองหมื่น ก็ได้อยู่นะ <laughs> อุ๊ย
祠も随分変わったな。
ถ้าถ้าผมว่าเอา เอาเป็นในเนี่ย อาจจะได้ก็ได้นะ
旺盛な好奇心は
ไอ้มิตามะไอ้เนี่ยเนี่ย เอ้ย แต่มันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
命を奪うこともある。
เอ้ย อย่าตีกับผม อือหือ หมื่นสาม
呪符タイム。
เดี๋ยวไม่มีพูดเงา อืม ยังไม่ตายอีก เอ้า น้องกบผมตายก่อนไหมเนี่ย โอเค นะข้อเสียของการไม่มี skill นะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ ต่อไปนะ เดี๋ยวไปลองดูในเขตอาคมบ้าง เอากบไปตีเขต มันจะรอด อืม คนนี้นี่ไม่ได้เลยนะ ผมแบบอุตส่าห์เก็บเอาไว้เป็นคนสุดท้ายเลยเนี่ย อ่าไปตีในนี้แล้วกันนะครับ ท่านนะ จะสู้เขาได้หรือเปล่า กิลหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้าเหรียญ ตีคนนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยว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 
あなたが見る世界
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ
現実化する。琥珀がいる限り
เสียงดังไปลดเสียงนิดนึงนะครับ
大丈夫です。
โอเค ปลดล็อก อ่ะ มาดูกันว่าจะเล่นได้เยอะแค่ไหน ส่วนทีมเนี่ยผมจะเอาเป็นทีมพี่ดุกแล้วกันเนาะ อ่า เอาเป็นพ่องูก่อน จะได้ safe safe หน่อยนะครับ แล้วก็กบ ทาโมะ แทนตัวนี้แล้วกัน แล้วก็เอาน้องกบมา เอาคางูใส่ด้วยดีไหมอ่ะคางูใส่เข้าไปด้วย อ่ะเอาคาอาราคาวะมาเผื่อไว้แล้วกันนะฮะ ไม่ถ้าไม่มีพ่องูก็เอาไปในตัวนี้ก็ได้นะ ไอโยกินชิอ่ะ อ่ะ เฮ้ยผมโยนผิดผมโยนผิด เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> เห็นแล้วกบตาลาย เอาใหม่ทุกคน เอออย่าถือโทษกดกัน มาครับ โอเค เราน่าจะได้ไอ้นี่ก่อนนะ เฮ้ยแต่ว่าอุ่นไกมันแข็งมากเลยอะ เออ จะได้ไหมเนี่ย damage ตูม อือหือ เป็นไงล่ะ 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 อย่าดูถูกกบผม อย่าดูถูกกบผม อืม ถึงกับเศร้าเลยใช่ไหม ไม่มีไฟก็ไม่เป็นไรครับ อย่ามาดูถูกกบผมนะ อ่า อุ้ย ถ้าแบบโยนอย่างนี้มันจะได้ปะวะ เอาไป บัฟถึกก่อนแล้วกันนะครับ อืม จะได้มีไฟด้วย เอ้ย โอ้โห เอ้า กามมีตัวช่วยทุกคน ไม่นั้นแบบ เศร้าเสียดาย เออ แต่ก็ไม่ค่อยแรงมาก ตีไปก่อนแล้วกันนะ จะได้จบ เริ่มต้นใหม่ ผมว่าอนาคตอาจจะทำทีมกบสักห้าตัวอะไรเงี้ย ให้พ่องูเลี้ยงซะหน่อยนะครับ มาเล่นกัน มับเข้าไป เอาทีมนี้ดีกว่าน่าสนใจ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ เออ อยากอวยกบมาแหละ ก็เลยมารีวิว รีวิวกบซะหน่อยนะครับ มับเข้าไป เจ้าจะยืนอยู่หรือไม่ อือหือ ตายเข้าไปสามตัว ไม่แรงไม่รู้จะว่าไงครับ มับเข้าไปหนึ่งที แค่นี้ก็ พอใจแล้วครับ เฮ้ยแต่จริงๆผมว่าน่าจะเอาไฟมาสักตัวหนึ่งนะ อืม จะได้รู้สึกว่ามันแบบไอ้นี่หน่อยอะ อ่า โอเค ตีไปหนึ่งที อันนี้มันมันมี มันมี skill นี่ปะเนี่ย ผมไม่เห็นว่า เอ้า ทำไมพ่องูมันได้สองตัว buff เข้าไป
みんなを傷つけないでください。
กลายเป็นงูแล้วอ่ะ
私の小鳥たちよ。
<laughs> กลายเป็นงูเฉยเลยอ่ะทุกคน เล่นไงดี อืมหืม ก็ก็แรงเหมือนกันนะ ก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ อืม ทีนึง ก็ได้อยู่นะครับ เฮ้ย แต่ว่าน้องน้องตัวนี้น่าเล่นมากเลยอะผมอยากเล่น เอาไว้เดี๋ยวผมมาเล่นดูดูดีกว่า เออ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกบทามาโมะแบบถามว่าเล่นได้ไหม มิตามะถึงก็เล่นได้ นะครับ ถ้ามิตามะถึงนะ ก็ก็เล่นได้นะครับ มันเล่นได้หมดแหละจริงๆ ในขนาดกบยังเอามาเล่น PVP ได้เลย นะฮะ เอามารีวิวกันขำๆนะครับ อย่าหาปั้นตาม
溶けてしまう。
อย่าลองทำนะครับ ไม่ มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิดดูดิ critical เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครมันจะแบบไปทำไหว damage ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองก็ไม่มี จะเอาอะไรไปเล่น <laughs> นะครับ อ่ะ หมดข้อสงสัยแล้วนะสำหรับกบทามาโมะฟาร์มได้ไหม นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ